นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนำนักกีฬายิงปืนรณยุทธจังหวัดจันทบุรีร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน IPSC AUSTRALASIA Handgun PCC Championship สองพันยี่สิบสี่ ที่เกาะบาหลีอินโดนีเซีย ดรรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด จันทบุรีนำนักกีฬายิงปืนรณยุทธจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน IPSC AUSTRALASIA Handgun PCC Championship สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้ทางทวีปออสเตรเลียร่วมกับทางทวีปเอเชียจัดขึ้น โดยมีนักกีฬายิงปืน รณยุทธชั้นนำจากทั่วโลกจำนวนกว่า แปดร้อย คนเดินทางมาร่วมการแข่งขันที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
การพิธีเปิดนะครับ ของการแข่งขัน ของ กีฬายิงปืนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านักกีฬาเที่ยวนี้ก็ประมาณ แปดร้อยกว่าท่านนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการวันนี้มาร่วมเปิดกีฬา นะครับ ยิงปืนนะครับ แล้วก็จันทบุรีมีความพร้อมครับ สอบสนามมาสองวันแล้วครับ พรุ่งนี้ จะมีทีมแรก ตัวแทนทีมชาติก็จะยิงหกโมงสี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็จะมีทีมที่สองยิงประมาณเก้าโมง สี่สิบนาที แล้วก็ทีมที่สามก็จะยิงประมาณบ่ายโมงสี่สิบนาที นะครับ ก็ นักกีฬามีเยอะครับ แล้วก็วันนี้ก็คึกคัก เพราะว่าเป็นการเปิดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับครับ